สวัสดีครับนักเรียนในคลิปนี้ครับก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อการวิเคราะห์และการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะครับด้วยแผนภาพทีนี้จะมีแผนภาพอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยเนาะเริ่มจากตัวแรกนะครับเขาเรียกว่า ฮิสโทแกรม นะครับถ้าเกิดนักเรียน น่าจะเคยเรียนแล้วเนาะตอนม สาม ใช่ไหมครับฮิสโตแกรมมันก็เหมือนกับแผนภูมิแท่งเนาะที่มันจะวาง แท่งสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับติดติดกันเนาะเราก็มาดูซิมันสร้างเอ่อมันสร้างจากตารางความถี่เนาะนะครับแผนภูมิฮิสโตแกรมนะครับก็เริ่มจากพิจารณาจากตัวอย่างเนาะ ก็มีครอบครัวอยู่ทั้งหมดยี่สิบครอบครัวนะครับโดยที่จำนวนสมาชิกก็ต่างต่างกันไปนะครับมีสองมีสองคนบ้างสามคนบ้างหกคนบ้างแบบนี้นะครับสร้างตารางได้แบบนี้ นะครับก็ เราก็เอาตารางนี้นะครับมาสร้าง ฮิสโตแกรมกันนะครับก็เริ่มจากสร้างแกน แกนแนวตั้งแกนแนวนอนนะครับแล้วก็ อันนี้ครูกำหนดให้แกนแนวนอนนะครับเป็นจำนวนสมาชิก ในครอบครัวเนาะก็สองคนนะครับนี่มีอยู่สามครอบครัวนะครับก็สูงเป็นสาม สองเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะ ถ้ามันเอ็นไปทางนี้มันก็จะไม่ยุติธรรมไงมันจะไม่ใช่สองไงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ติดติดกันเลยก็เป็นสามใช่ไหมครับ สามมีอยู่ห้านะครับสี่มีอยู่หกเนี่ยก็จะสูงหน่อยห้ามีอยู่สองแล้วก็ หกมีอยู่สี่แบบนี้นะครับนี่คือ เริ่มต้นนะครับของการสร้างฮิสโตแกรมนะครับ มันก็จะมีไอ้ตารางความถี่เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมอ่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับแบบตัวอย่างนี้ เราก็สร้างได้เหมือนกันนะครับเราก็เขียน แกนแนวตั้งกับแนวนอนเหมือนเดิมเลยมันช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบนะครับ คือส่วนมากแล้วแกนแนวนอนนะมันจะเป็นแกนของ ช่วง ช่วงเอ่อคะแนนช่วงอะไรพวกนี้แต่ถ้าแกนแนวตั้งจะเป็นความถี่นะครับ เนี่ยก็สี่สิบถึงสี่สิบห้านะสี่สิบห้าถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าแล้วก็ห้าสิบห้าถึงหกสิบเนาะความสูงก็ตามจำนวน ความถี่นั่นเองนะครับ นะแบบที่สองไปแล้วนะตารางความถี่ ส่วนแบบนี้จะเป็นแบบที่ยอดฮิตเลยครับ เพราะมันต้องทำอะไรเพิ่มไงมันเลยยอดฮิตนะครับถ้านักเรียนเอาตัวเลขเนี้ย ไปสร้างฮิสโตแกรมเลยนะครับสังเกตว่าตัวเลขอ่ะมัน จะ กะไอ้รูปสี่เหลี่ยมของเรามันจะไม่ติดกันเพราะอะไรเพราะเนี้ยมันจบที่เก้าสิบสามใช่ไหมสมมติแท่งแรกนะ เราเริ่มที่แปดสิบห้าจบที่เก้าสิบสามใช่ไหมครับ พอแท่งที่สองเนี่ยมันเริ่มที่อะไรครับเก้าสิบสี่เห็นไหมมันจะว่างระหว่างเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่มันจะว่าง มันก็จะไม่เป็นฮิสโตแกรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราขยับสองแท่งนี้เข้ามาหากันอย่างละครึ่งก็คือ เก้าสิบสามเนี่ยขยับเป็น เก้าสิบสามจุดห้า ส่วนเก้าสิบสี่ก็ลดตัวเองลงมาเป็น เก้าสิบสามจุดห้า นะครับวิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าเขียนขอบล่างกับขอบบนนะครับขอบล่างเนี่ยก็คือเอาตัวแรกนะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ตัวค่านะตัวแรกนะของชั้นนะลบด้วย ศูนย์จุดห้า ก็เป็นตัวแรกเป็น แปดสิบห้า เนาะก็เป็น แปดสิบสี่จุดห้า ส่วนขอบบนก็คือเอาตัวสุดท้ายนะครับบวกด้วย จุดห้าก็เป็น เก้าสิบสามจุดห้า เพราะนั้นตัวแรกของชั้นที่สองก็เป็นอะไรครับ เก้าสิบสามจุดห้า มันต้องเท่ากันนะถ้าไม่เท่ากันเนี่ยก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะครับเพราะเพราะต้องการให้มันติดกันไงมันเลยต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ ส่วนตัวสุดตัวสุดท้ายก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยสองจุดห้า แบบเนี้ยทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับเนี่ยมันก็สังเกตว่ามันจะเท่ากันนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า แบบนี้ เมื่อเราได้ขอบล่างขอบบนเรียบร้อยแล้วเราเอา ตารางเนี้ยนะครับมาเขียน ฮิสโทแกรมนะครับก็จะได้เป็นช่วงเอาช่วงที่เป็นขอบล่างขอบบนมาใส่นะครับก็จะได้พอดีแบบนี้ มันก็จะติดกันนะครับแบบนี้ นะแต่ถ้านักเรียนเอาข้อมูลที่เป็นคะแนนเนี่ยไปเขียนนะครับมันก็จะไม่ติดกันนั่นเองมันก็จะไม่เป็นฮิสโตแกรมโอเคไหม อ่าโอเค อ่าต่อไปนะครับจบแล้วสำหรับฮิสโตแกรมนะความยากของฮิสโตแกรมจุดนี้ขอบล่างขอบบนเนาะเพิ่มนิดนึงนะครับต่อมานะครับแผนภาพจุดนะครับอันนี้ง่ายเลยก็คือเอาจุดเนี่ยไปแทน ข้อมูลในแต่ละตัวเท่านั้นเองนะครับ อ่าสมมุติว่าเออเป็นจำนวนเหรียญทองนะในโอลิมปิกปีหกสิบเอ็ดใช่ไหมครับยี่สิบสองประเทศเนาะ ก็มีประเทศที่ได้สิบสี่เหรียญทองเนี่ย สองประเทศนะครับสิบเอ็ดเหรียญทองหนึ่งประเทศตาม ตามภาพเลยนะครับเนี่ยก็มันเป็นตารางแบบนี้เสร็จแล้วครูก็เอาข้อมูลนี้นะครับ ตารางนี้เมื่อกี้ช่างมันนะเอาข้อมูลนี้ไปสร้างแผนภาพจุดเลยก็ได้นะครับอ่าแผนภาพจุดก็ได้แบบนี้นะครับก็คือจำนวนประเทศที่ได้หนึ่งเหรียญทองมีอยู่เจ็ด เจ็ดประเทศใช่ไหมก็เป็นเจ็ดจุด อ่าสอง เหรียญทองมีอยู่สามประเทศก็เป็นสามจุดแบบนี้นะครับ สามกับสี่ย้ายอย่างละหนึ่งเนาะห้ามีอยู่สี่ประเทศหกไม่มีเลยนะครับจนสิบสี่เหรียญทองมีสองประเทศอย่างนี้นะครับทีนี้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับแผนภาพจุดนะเราจะต้องใส่ ทุกค่าที่เป็นไปได้นะครับนั่นเห็นไหมมันมีหกมีสิบมีสิบสองมีสิบสามเนี่ยที่ไม่มีเหรียญแต่เราก็ต้องใส่ไปนะครับทุกค่าที่เป็นไปได้ แล้วอันที่สองนะครับ ในแผนภาพจุดเนี่ยนักเรียนจะเริ่มที่หนึ่ง หนึ่งเหรียญทองไปถึงสิบสี่เหรียญทองก็ได้หรือนักเรียนจะเริ่มสิบสี่เหรียญทองก็ได้นะครับจะเริ่มจากค่าต่ำสุดไปมากสุดหรือ ค่ามากสุดมาต่ำสุดก็ได้เรียงยังไงก็ได้ครับ แต่แผนภาพตั้งแต่ที่ครูทำมานะข้อมูลเนี่ยเขาจะเรียงจากน้อยไปมากเสมอนะ โอเค อ่าอันสุดท้ายนะครับ แผนภาพลำต้นใบแผนภาพยอดฮิตเลย น่าจะออกข้อสอบบ่อยนะครับใน โอเน็ต นะแผนภาพลำต้นใบเนี่ยออกบ่อยนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ อันเนี้ยเราเคยเรียนแล้วตอนม สามนะครับ ที่เขาจะแบ่ง ข้อมูลเป็นออกเป็นลำต้นกับใบใช่ไหม โดยที่ใบก็คือเลขโดดในหลักหน่วย ส่วนที่เหลือก็เป็นลำต้นนะครับ อ่ะมาดูกันว่ามันเขียนยังไง อ่ะเอาเหรียญทองเมื่อกี้นี้แหละมาเขียนเนาะ อ่ะเหรียญทองเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นลำต้นก่อนเนาะ เขียนลำต้นง่ายกว่า ลำต้นเลข นะครับ เลขหลักหน่วย ก็คือศูนย์ นะครับ มันมีเลขหลักหน่วยอยู่ก็ใส่ศูนย์ไว้นะครับ แล้วก็มีเลขหลักสิบ ก็คือหนึ่งนะครับ มีหลักสิบอยู่นะครับ แล้วก็เขียนใบนะครับ ใบก็คือเนี่ยไงหนึ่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 งนะสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ ส่วนเลขหลักหลักสิบก็มีสิบเอ็ดเห็นไหมครับ อันนี้สิบอันนี้อีกหนึ่งรวมกันก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาอันนี้สิบอันนี้สี่รวมกันก็เป็นสิบสี่นะครับ แล้วก็สี่ตัวหนึ่งเนาะสิบสี่เนี่ยคือวิธีการเขียนเอ่อ <coughs> แผนภาพลำต้นใบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูเพิ่มข้อมูลเป็นสามสิบห้าสมมุตินะ เพิ่มสามสิบห้าเข้ามา จะเขียนแผนภาพเอ่อลำต้นใบยังไง ครูก็เพิ่มหลักหน่วยไป เอ้ยหลักสิบไป เพิ่มลำต้นไปนะครับ เป็นสองแล้วก็สามนะ เวลาเขียนตรงนี้ต้องเขียนค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เหมือนกับแผนภาพจุดเมื่อกี้เลยนะครับ ก้านเอ่อเส้นแบ่งครูก็จะยาวขึ้นให้มันครอบคลุมเนาะ ยี่สิบไม่มีใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องใส่ สามสิบมีตัวหนึ่งตัวที่เพิ่มมานี้สามสิบห้านี่ก็เพิ่มไปแค่นี้นะครับ วิธีการเขียนเนาะ อันนี้คือข้อมูลชุดเดียวนะครับ ในแผนภาพลำต้นกับใบในหนังสือนักเรียนเนี่ยจะมีการเขียนข้อมูลสองชุดนะครับ นี่ในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ ก็เป็นคะแนนสอบภาษาอังกฤษนะครับของหกหนึ่งกับ หกสองนะครับ คะแนนเต็มร้อยคะแนนนะก็คืออ่า top ของหกหนึ่งก็เป็นเก้าเจ็ดนะครับ top ของหกสองเป็นเก้าแปดนะเรามาดูซิว่าเขียนแผนภาพต้นใบยังไง ก็เริ่มจากเขียนลำต้นก่อนเนาะ อ่ะแบ่งก่อนแบ่งกัน แบ่งหกหนึ่ง หกสองอยู่คนละฝั่งนะครับ ก็อันนี้มันเริ่มที่ห้าสิบใช่ไหมครับ ก็เขียนห้า แล้วก็มีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ สูงสุดเป็นเก้าสิบนะครับ อันนี้ต้องเรียงกันนะห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็หกหนึ่งก่อนหกหนึ่งนี้เริ่มที่อะไรครับห้าสิบหกอันนี้หลักอะไรครับหลักสิบส่วนที่เหลือเป็นหลักหน่วยเนาะก็เป็นห้าสิบหกนี้อันนี้สิบ ห้าสิบแล้วก็หกบวกกันก็เป็นห้าหกใช่ไหมครับ อย่าสับสนอย่าเอาตัวเลขมาติดกันเองแล้วเป็นหกห้าไม่ใช่นะครับต่อมาก็เป็นหกสิบ หกห้า หกเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับแปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเก้าแบบเนี้ยนะครับส่วน อ่าสุดท้ายก็เป็นเก้าเจ็ดเนาะโอเคส่วนหกสองก็เริ่มที่อะไรห้าสิบเจ็ดนะครับ หกสาม หกสี่แบบนี้หกแปดนะครับจนตัวสุดท้ายเนาะเป็นอ่าโทษโทษเก้าสิบแปดนะครับนี่คือวิธีการเขียนแผนภาพลำต้นใบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ